อ้าวถามเดี๋ยวผมจะลืมอายุเกินหกสิบแล้วซื้อได้ไหม
ไม่ได้ครับ เพราะว่าขัดต่อวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ
เออฉันจะออมต่อไม่ได้เหรอ
ฉันจะออมต่อมันมัน
ยังไม่ถอนก็ได้เดี๋ยวไปถอนเจ็ดสิบ
ไม่เหมาะละกันนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นเป็นเป็นวัยเกษียณซึ่งขาดรายได้แล้วนะครับก็
เดี๋ยวนี้เขาทำงานหกสิบห้ายังทำนะ
<laughs> เอาเอาเป็นเกณฑ์หกสิบนี้ดีกว่าฮะเพราะว่าเราต้องการโจทย์คือเราต้องการให้คนที่อายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเก็บเงินไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆเพราะถ้าสมมุติเราไปเปิดตรงนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคนที่มีอายุหกสิบก็ก็ก็มีส่วนในการที่มาใช้ตัวเงินงบประมาณนั้นและมีประโยชน์น้อยกว่าตัวคนที่มีอายุสามสิบ สี่สิบในการที่จะเก็บเงินไปสำหรับวัยเกษียณ
เพราะฉะนั้นอันไว้ที่หกสิบเพราะยังไงหกสิบ
อันไว้ที่หกสิบครับ
คุณจะต้องเอาเงินออกแล้ว
ถูกต้องครับ
จะได้เงินที่คุณซื้อหวยไปทั้งหมดหวยเกษียณที่ว่านี้เนี่ย
ใช่ครับ
กลับคืนมีดอกเบี้ยไหม
อยู่ระหว่างการหารือนะครับก็เงินที่ทางกอช
เขาเรียกว่ามีผลตอบแทนบ้างไหมถ้าเกิดกชกองทุนการออมเอาไปบริหารจัดการ
ใช่ เอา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 ความเป็นไปได้ก่อนความเป็นไปได้ผมคิดว่าควรจะมี
อืมหลักการควรจะมี
นะครับควร ควรจะมีใช่ควรจะมีแล้วก็มีอยู่ในระดับที่
อืม
เหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นระดับที่เพียงพอนะครับ แต่ถามว่าทำไมยังไม่ยืนยัน
อืม
ยังไม่ยืนยันเพราะว่า เงินเนี่ยสมมติกอชเก็บไปเก็บไปเก็บไปกอชต้องเอาไปบริหาร
อืม ใช่
เราอยากดูประสิทธิภาพในการบริหารในช่วงแรกก่อนนะครับว่าประสิทธิภาพในการบริหารของกอชเนี่ยเป็นอย่างไรนะ
กชทุกวันนี้เขาบริหารอยู่ด้วยนะ
ใช่ใช่แต่อันนี้มัน
เงินเดือนเงินข้าราชการอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
และอันนี้มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับมันแล้วมันใหญ่แล้วมันจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใหญ่มาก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 เพราะว่ามันคนทั้งประเทศแล้วก็ทุกคนก็
มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วใหญ่กว่าในที่สุด อืม
เราคาดการณ์ว่ามีคนมาใช้เต็มจำนวนตลอดแล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเพราะฉะนั้นอยู่ที่ศักยภาพของการบริหารแล้วก็อย่าลืมว่ากอชก็มีค่าใช้จ่ายหรือค่าดำเนินการในโครงการนี้
อืม อืม อืม
นะครับที่ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าเขาสามารถบริหารให้มีผลตอบแทนสูงพอที่จะเอามาจ่ายเป็นดอกเบี้ยได้อยู่แล้ว
อ่ะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องแปลว่าผมต้องมั่นใจว่ากชต้องมีประสิทธิภาพ และมีความมั่นคงด้วยคือ
ครับ
ไม่เสี่ยง
ครับกอชปกติมีความมั่นคงอยู่แล้วครับไม่เสี่ยงอยู่แล้วเพียงแต่อันนี้เราก็ใช้ ใช้ความระมัดระวังก่อน
อืม
นะเป็นเฟสเฟสไปก่อนนะครับ
คือเริ่มต้นนี่คือเฟสที่หนึ่ง
เฟสที่หนึ่งครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเราจำกัดแค่ เป็นแรงงานนอกระบบก่อนนะครับ
แรงงานนอกระบบคือ คนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนั่นแหละ
ใช่ถามว่าทำไมเพราะว่าคนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่มีรายได้ที่ฉวัดเฉวียนนะครับมีรายได้ไม่แน่นอน
ไม่คงที่ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนไม่มีเงินเดือนอ่ะไม่หรือรายได้ฉวัดเฉวียนตามภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นคนกลุ่มที่
อืม
มีภาวะการเงินออมที่ต่ำแล้วกัน นะฮะ
จริงๆระบบสวัสดิการสังคมไม่มี
ใช่แล้วเขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีไม่มีไม่มีภาครัฐยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับ
มันไม่มีประตูใส่เข้าไป
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขาซึ่งเป็นคนที่เดือดร้อนเกือบที่สุดในสังคมเนี่ย
เออ อืม
ได้มีสิทธิ์ก่อนในการที่จะไปกระตุ้นการออมนะครับแต่ยืนยันครับว่าก็จะมีการขยายเฟสต่อไปและให้ครอบคลุมทั้งทั้งทั้งทุกคนในประเทศไทย
อืม อืม ฮะ
ครับใช่ครับ
เอาเฟสต่อไปใช่ไหม
เฟสต่อไปครับเฟสต่อไป
คือแปลว่าคนที่ระบบประกันสังคมเฟสต่อไปอาจจะได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่
แต่เฟสหนึ่งขอเอากลุ่มที่จำเป็นก่อน
ครับขอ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 เป็นเฟสเฟสไปก่อน
นอกระบบก็คือแรงงานนอกระบบคือไม่อยู่ในระบบ ประกันสังคมอ่ะ
ครับประมาณยี่สิบล้านคนนะที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย
ยี่สิบล้านคน
ครับใช่
รวมถึงกลุ่มที่ประกันสังคมประกัน อาชีพอิสระ
ใช่ครับ
คือมาตราสี่สิบ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรนะสมาชิกกชอยู่แล้ว
สมาชิกกชอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
คือยังไงสมาชิกกชอยู่แล้ว
จริง ก็คนที่เป็นแรงงานนอกระบบที่เขาเป็นสมาชิกกชอยู่แล้ว
ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้
อ่าแล้วก็รวมถึงสมาอ่าแรงงานนอกระบบที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกชนะครับรวมๆแล้วประมาณยี่สิบล้านครับ
เออ
แล้วก็คาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาสมัครสมาชิกกชประมาณสักสิบเจ็ดล้านจากยี่สิบล้าน
คือปัจจุบันสามล้านใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คือปัจจุบันสามล้านแปลว่าการจูงใจโดยสมัครใจไม่ work
ไม่ work
เพราะเข้ามาน้อย
ใช่แล้วมันมีเงินสมทบมีอะไรด้วยนะก็ยังไม่ work นะครับเพราะว่ามันมันจริงๆรัฐก็ใช้งบประมาณนะแต่มันเข้าไปสมทบแต่มันมันอาจจะไม่ไม่ถูกจริตกับคนไทยแล้วกัน
อืม
อืมเก็บเองได้ขนาดรัฐช่วยจ่ายคล้ายๆประกันสังคมนิดๆนะ
นะก็เลย ใช่มันก็เลยมันก็เลยยังเป็นโครงสร้างที่ยังไม่ตอบสนองการออมของประเทศ
ก็เลยคิดว่ามันจะขึ้นมาเป็นยี่สิบล้าน
ใช่ครับ
ก็ตามเป้าหมายของหวยเกษียณที่ว่านี้นี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดภาวะคนแย่งกันซื้ออยู่แล้วฮะ
ถูกไหมฮะ อ่า
เพราะว่า limit ที่จะมีก็จะ limit ให้มันต่ำกว่า demand ในช่วงแรกๆเพราะฉะนั้นทุกงวดจะขายหมด
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
จะมีการประเมิน demand แล้วก็มีการประเมิน
คล้ายๆกับสลากดิจิตอลอ่ะ
ไม่เหมือนครับรูปแบบจะเป็น
ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าการคำนวณที่จะปล่อยลงไปในตลาด
ใช่ใช่จะจะเป็นการคำนวณที่น้อยกว่า demand จริงนะครับเพราะฉะนั้นจะขายหมด
อืม คือจะให้แย่งซื้อว่างั้นเถอะ
ก็เราอยากให้ขายหมดเพื่อที่จะเงินรางวัลจะได้ออกทุกงวด
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นเดือนละอาทิตย์ละครั้งนะ
อุ้ยตอนแรกเล่าเล่าเบื้องหลัง
ค่ะ
ก็คุยกันในคุยกันในทีมทำงานเนี่ยแหละก็เนี่ยที่สสค กองทุนการออมแห่งชาติสำนักงานสลาก
อืมอืม ครับ
ตอนแรกมีการคิดกันว่า หรือ จะออกทุกวัน
ฮะ
ห้าโมงเย็น
มันเกินไป
วันละ มีรางวัลออกหนึ่งล้านบาททุกวัน ซึ่งเท่ากันนะเพราะว่านี่เราโยนไปวันศุกร์ห้าล้าน
อ๋อ
อ่ารางวัลที่หนึ่งห้าล้าน
อา
อ่าห้าล้านห้า
ค่ะ
คือ
ไอ้หนึ่งล้านห้า
แล้วก็เอามาเกลี่ย
ให้เว้นแค่
รางวัล
เสีย
เสาร์อาทิตย์เท่านั้นแหละ
อ่า
แล้วก็มาเกลี่ยเสียเป็นวันละล้าน
ใช่ใช่ตอนแรกก็วันละล้านทุกวันล้านแตกทุกวันล้านแตก เออมันก็
คือชีวิตมันจะมีลุ้นทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็เร้าใจดี
แล้วแล้วมัน
อ่ะหมายถึงว่าตอนคุยกัน
ใช่แล้วแล้วมันเป็นการลุ้นที่ดีนะการลุ้นแบบนี้ไม่เห็นไม่ไม่มีข้อเสียนะครับ
เออ
อืม
ลุ้นยิ่งลุ้นเยอะยิ่งออมเยอะ
ค่ะ
นะครับก็ก็มีการคิดกันแต่ก็โอเคเอาเป็นสุขหรรษาดีกว่านะครับเลิกงานทุกคนทำงานเสร็จไม่ต้องพะวงเรื่องนี้แล้วก็เป็นสุขหรรษาเอาเงินมารวมกัน
อืม ก็เลยกลายเป็นวันศุกร์
ครับ
แต่ว่า ห้า รางวัล รางวัลละล้าน
มันเหมือนกัน
มันเหมือนกันมันเหมือนกัน
ค่ะ
งบประมาณที่จะทำรางวัลมันเหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ไอ้หมื่นรางวัลก็ลงมาเป็นวันละสองพันรางวัล
ใช่ครับ
ไอ้รางวัลเล็กรางวัลละพันน่ะ
ใช่ตอนแรกคือกระจายตัวแต่ทุกวันห้าโมงเย็นมีลุ้นแต่มันจะลุ้นกันไปนิดนึง <laughs> ก็เลยก็
ลุ้นเกินไปมาก
<laughs> ก็เลยมาเป็นสุขหรรษาตอนห้าโมงเย็น
อ่ะอันนี้คือโมเดลซึ่งสรุปว่าเป็นทุกวันศุกร์
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เงินรางวัลคือรางวัลละล้าน
ใช่
ห้ารางวัล
ถูกต้องครับ
ต่อสัปดาห์ต่องวด
ต่อสัปดาห์ครับอืม
อ่ะถูกไหมฮะ
ต่องวด
แล้วมีรางวัลเล็กคือปลอบใจอีกหมื่นรางวัลรางวัลละหนึ่งพัน
ถูกต้องครับ
ทุกวันศุกร์จะออกอย่างนี้
ใช่ครับแล้ว
อ่ะ